ฉก.ทัพเจ้าตาก ร่วมกับ นบยส.35 สกัดจับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติด ยึดไอซ์ 100 กิโลกรัม พลตรีประพัฒน์ พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กองกำลังผาเมือง ได้มอบหมายให้พันเอกกิดากร จันทรา รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยพันเอกณฑี ทิมเสน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก พันเอกโภคา จอกลอย ผู้ช่วยเลขาหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคเหนือ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางเข้าพื้นที่ณกองบังคับการสกัดกั้นที่ 3 โดยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์การตรวจยึดยาเสพติดกรณีเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 เวลา 12:40 น.กองกำลังผาเมืองโดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก จัดกำลังพลจากกองบังคับการควบคุมผาทมิฬ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ร่วมกับกองบังคับการสกัดกั้นที่ 3 หน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ ทำการตั้งจุดสกัดเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด บริเวณบ้านสันสลี หมู่ที่ 4 ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ได้ตรวจพบรถยนต์กระบะต้องสงสัยจำนวน1คัน ตามข้อมูลที่ได้รับแจ้งจากกองบังคับการสกัดกั้นที่ 3 ขับขี่มาบริเวณที่ตั้งจุดสกัด จึงได้ขอทำการตรวจค้น ผลการปฏิบัติพบของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 จำนวน 50 กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่บริเวณใต้พื้นกระบะดัดแปลงของรถยนต์คันดังกล่าว จึงได้ทำการจับกุมผู้ขับขี่จำนวน1ราย ต่อมาได้ทำการขยายผลการจับกุม จนกระทั่งเมื่อเวลา 13:15 น.ได้ตรวจพบรถยนต์กระบะต้องสงสัยอีก1คัน ในพื้นที่บ้านได้ ตำบลบ้านได้ อำเภอแม่สาย หน่วยจึงได้เข้าทำการตรวจค้น ผลการปฏิบัติพบของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เพิ่มเติมอีกจำนวน 50 กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่บริเวณใต้พื้นกระบะดัดแปลงของรถยนต์เช่นเดียวกันกับคันแรก และสามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้อีกจำนวน1ราย รวมจับกุมผู้ต้องหาจำนวน2รายของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่1 คือยาไอซ์จำนวน100กิโลกรัม และรถยนต์กระบะจำนวน2คัน หลังจากตรวจสอบของกลางและสอบสวนผู้ต้องหาในขั้นต้นแล้ว ได้นำผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดส่งให้สถานีตำรวจภูธรเชียงแสน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งหาก ยาเสพติดจำนวนนี้หลุดไปในพื้นที่ตอนในของประเทศจะมีมูลค่าสูงถึง 100 ล้านบาท จากเหตุการณ์ดังกล่าว พลตรีประพัฒน์ พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กองกำลังผาเมืองได้สั่งการให้หน่วยในพื้นที่ ยังคงเพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องต่อไป News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน